สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมาก็ช่องบ่าวทองทรัพย์พากินพาเที่ยวคลิปนี้บ่าวทองทรัพย์กสิพาพี่น้องมาเที่ยวงานวัดหัวกระบือครับพี่น้องเป็นงานบุญประจำปีเพิ่นจัดขึ้นทุกๆปีเลยครับพี่น้องพอดีบ่าวทองได้มีโอกาสปีนี้เป็นปีที่2ครับพี่น้อง ภายในงานบรรยากาศสิเป็นไงบ่าวทองสิถ่ายเบิ่งไปตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องไป พี่น้อง
คนกำลังมาครับพี่น้อง
ไผอยากมาเที่ยวชมงานวัดหัวกระบือ
หลาย เลยครับ
งานเพิ่นเริ่มแต่วันที่ 19 มกราจนถึงวันที่
มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับ
30 มกราครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่2แล้วครับ ภายในงานกสิมีผู้คนมากหน้าหลายตาครับพี่น้องพร้อมทั้งอาหารหลายอย่างไว้คอยบริการครับ
บ่าวครับขอถ่ายนะครับ โอ้ย
อ้าวน้ำยาหนมจีนน่ารับประทานอีหลีครับพี่น้อง
ยาครับ ยากะทิน้ำยาปลาครับพี่น้อง
ถัดมาก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วขากลับก่อนครับ ถือถ่ายวิดีโอ อยู่แสงกันมากรวด
กะละแมนมสดโบราณสูตรนมสดของแม่เป็ดก็มาครับ
เขาเรียกขนมอะไรวะแซ่เย็นขนมหวาน โอ้ทุเรียน ขอไทยนะครับ ไทยในสินค้าหรอกขอให้ไทยไม่ค่าน้ำหรอก ซื้ออย่างซื้อยำ
อ้าวพี่น้องเจอน้องเค้กมาทักทายครับ
ขอไทยเด้อ ชื่อร้านอะไรนี่ กาฟิลหมูย่างเกาหลี
ครับพี่น้องบ่าวทองทรัพย์กะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิงภายในงาน บางบ่อนอาจสิมีเสียงเพลงแทรกซ้อนเข้ามากลัวติดลิขสิทธิ์เพิ่นครับพี่น้อง ฉะนั้นบ่าวทองก็ต้องปิดเสียงและ เปิดเสียงพิณม่วนๆประกอบภาพให้พี่น้องฟังครับ
น่ากินด้วยว่ะ ขอถ่ายเด้อ ถ่ายสินะ
ครับพี่น้องบ่าวทองทรัพย์ก็ขอเชิญชวนพี่น้องอีกรอบ ไผอยากมาเที่ยวงานวัดหัวกระบือ หนุ่มสาวครับพี่น้องพาสู่พาแฟนหรือว่าครอบครัวอยากมาเที่ยวงานวัดหัวกระบือ เพิ่นจัดแต่วันที่ 19 มกราจนถึงวันที่ 30 มกราครับ งานเปิดซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 แล้วครับ
พร้อมกันหรือยังจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ อ่ะพร้อมแล้วใกล้กันเลยด้านนี้อ่ะน้องล้วงมา หมายเลขแรกเปิดสลากล้วงมาให้เบอร์4ครับ หมายเลข4 เบอร์ 4วางลงไป เบอร์ 4เนาะ เบอร์ 4ช่วยวางเลยครับคุณพี่หยิบฝาช่วยวางเลย พนักงานผมดูคนเดียววางไม่ทันหรอกคุณพี่ไปต่อสี่ใส่เป็นใส่ตุ๊กตาตัวใหญ่ได้หมดแล้วเลือกได้ทั้งนั้นเลยหรือว่าจะเป็นของใช้ก็ได้เลือกได้ทั้งชั้น รอบใหม่ ใส่แล้วคุณพี่
ครับพี่น้องภายในงานเพิ่นก็มีการละเล่นหลายอย่างไว้รองรับนักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นเล่นเกม จับฉลาก ปาลูกโป่ง ปืนยิงเป้า ขี่ชิงช้าสวรรค์ เบิ่งคอนเสิร์ต และอื่นๆอีกหลายอย่างครับพี่น้อง
ใส่ใบออกมาเลยครับ
ครับพี่น้องมาถึงจุดทำบุญ ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษหรือบิดามารดา ญาติเพื่อนมิตรสหายหรือเจ้ากรรมนายเวรครับ พี่น้อง มาเจอร้านขายผลไม้ครับ เพิ่นขายสตรอเบอรี่ครับพี่น้อง มะขามเทศ มะขามหวาน เพชรบูรณ์ ว้าวคนขายก็น่ารักครับ มะปรางก็มา พุทรานมสดก็มีครับพี่น้อง ว้าวทุเรียนครับพี่น้องทุเรียนทุเรียนน่ากินนี่ดีครับ ราคาก็บ่แพงอีกครับพี่น้องว้ายน่ากินนี่ดีครับ พี่น้อง มาเจอเพิ่นขายหอยโข่ง คำสุภาษิตเพิ่นว่า กินหอยจะแรงดีครับ เท็จจริงส่ำใดบ่าวทองทรัพย์กะสิลองเบิ่งจัก1 กิโลครับ ครับพี่น้องบ่าวทองทรัพย์กะได้ย่างมาถึงประตูทางเข้าหน้าคอนเสิร์ต สิถ่ายบรรยากาศคร่าวๆด้านหน้าครับพี่น้อง บัตรในราคา140 บาทสิมีศิลปินชื่อดังสลับสับเปลี่ยนกันมาครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมจนถึงวันที่ 30 มกราคมครับ ครับพี่น้องหลังจากนั้นบ่าวทองทรัพย์กะมาขี่ชิงช้าสวรรค์สิถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับพี่น้องขี่ชิงช้าครับ
ยังไม่ดี ไปต่อหลวงใหม่
<laughs> เขาขี่
ส่งกันอีกที
ชิงช้าครับพี่น้อง
จะรอดไม่รอดจะโดนไม่โดนล้วงขึ้นมาคราวนี้ให้เบอร์นี้เลย
โอ้บรรยากาศข้างบนสวยงามครับพี่น้อง
เบอร์
สุดยอดเลย
10 ผิด เบอร์2 ไม่ 4เบอร์ 10เบอร์3ถูกต้องเอาอะไร
ครับนี่ครับพี่น้อง
รู้เรื่องของกันได้เลยรอบใหม่ไปต่อเลยแจกเหมือนเดิม บัตรเบอร์3ใบ50เหมือนเดิม10ใบ100อย่างที่ได้แล้ว
เสียวอีหลีครับพี่น้องตอนตะกร้ามันโยกซ้ายไปซ้ายมาครับพี่น้องโอ้โคตรเสียวเลย
ไปแล้วก็เลยส่งไปที่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาโอ้โอ้โอ้ยคือโยกครับโอ้ยไปครับ
ไป เลือกใส่เรียบร้อยตัวเองเรียบร้อย
ไปครับ
ใส่เสร็จแล้วงั้นด้านนี้ล้วงใหม่ ใส่ต่อส่งให้หมายเลข10เบอร์ 10วางลงไปใส่ลงไปอย่างที่
อ่ะมาแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากนั้นบ่าวทองทรัพย์ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศอยู่สะพานริมคลองครับ จุดบอน บ่าวทองทรัพย์ยืนถ่ายเข้าไปในงานครับพี่น้องบรรยากาศสวยงามอีหลีครับ ครับพี่น้องบ่าวทองกะเดินถ่ายบรรยากาศภายในงาน บุญประจำปีที่วัดหัวกระบือครับบ่าวทองมาคนเดียวครับพี่น้องบ่มีไผถือกล้องก็เลยบ่ได้เล่นหยังนำเขาครับมีแต่ไปขี่ชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้องแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องมาถึงท้ายคลิปบ่าวทองทรัพย์ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บและอย่าจนสวัสดีครับ